สวัสดีครับวันนี้พบกับไลฟ์สดนะครับรีวิวรถ Big Scooter นะครับ ของร้าน Gsuperbike นะครับวันนี้เราก็พบกับ Yamaha T-Max นะครับ ดี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นตัวโฉมเก่าก็คือเครื่อง ห้าสามศูนย์ นะครับปี สองพันสิบแปด แล้วก็โฉมใหม่ที่เปิดตัวที่อยู่ในศูนย์มอเตอร์โชว์นะตอนนี้นะครับที่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับที่เปิดตัวมาใหม่ก็คือเป็นเครื่อง ห้าหกศูนย์ นะครับก็เป็น เป็นตัวใหม่ที่ปรับเครื่องปรับช่วงท้ายนะครับแล้วก็เรื่องของ ด้านหน้านิดหน่อยนะครับพวกเฟรม feeling ด้านหน้าไฟลงไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะฮะนอกนั้นในตัวของ ระบบต่างๆระบบไฟสวิตช์ต่างๆก็เหมือนกันหมดนะครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาชมรายละเอียด detail ต่างๆนะครับคันนี้รายละเอียดเยอะมากๆนะครับกับราคาที่แบบว่าทุกคนต้องร้องว่า แบบว่ามันทำไมมันมาช้าจังหรือว่าไม่ทันแล้วหรืออะไรเงี้ยต้องต้องมีร้องกันบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาชมเลยนะครับฮะ ตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าสองดวงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูก่อนปุ๊บ ถ้าเปิดถ้าเปิดสวิตช์เฉยๆเนี่ยมันจะเป็นไฟหรี่นะครับที่ติดด้านข้างนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องก็จะมีไฟหลักติดด้วยนะครับ นี่ไฟหลักนะฮะและไฟไฟหลักจะอยู่ตรงกลางไฟสูงจะอยู่ด้านริมนะครับเดี๋ยวผมลองกระต๊อบต๊อบไฟดูให้นะฮะเนี่ยฮะจะเป็นอย่างนี้นะฮะไฟสวยนะครับ แอล อี ดี นะฮะสวยมากๆ ต่อช่วงด้านล่างเลยนะครับไล่กันขึ้นไปเลยนะครับตัวนี้นะฮะล้อเดิมนะครับเดิมๆเป็นสีดำนะฮะเจ้าของเก่าทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ มาพร้อมกับยาง Pirelli นะครับที่ยังใช้งานได้อยู่อีกยาวนะครับเพราะว่าปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบห้า นะครับ โช้คอัพด้านหน้าเป็น upside down นะครับแกนใหญ่นะฮะแล้วก็ ระบบ stopper ด้านบนนะครับแผงคอบนสวยมากๆนะครับไม่เคยมีล้มแปะชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของจานเบรกนะครับให้มาเป็นจานดิสสอง สองด้านนะครับซ้ายขวามาพร้อมกับระบบ เบรกปั๊มสี่ pot นะฮะก็เป็นปั๊มดาวนะครับเรียกง่ายๆเขาเรียกกันปั๊มดาวนะครับมีสี่ pot หนึ่ง สอง สาม สี่ด้านหลังทั้งหมดสองฝั่งก็เป็นแปด pot นะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับผมไปขี่มาแล้วระบบเบรกดีมากนะครับช่วงล่างนิ่มมากๆนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับระบบไฟฟ้าเกือบทั้งคันเลย นะฮะ ไฟหน้านะครับก็มีร่องรอยนะครับนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะวิ่งเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะตำหนิมันคือแบบมีรอยหินรอยแมลงนะครับ ที่วิ่งมาชนรถนะฮะ เหมือนเหมือนกับชิวหน้านะครับที่มีรอยพวกแมลงนะครับ อันนี้คือร่องรอยการใช้งานรถมือสองนะครับทั่วไปปกติไม่มีอะไรนะฮะนี่นะฮะประมาณนี้ ตำหนิมันนะครับ ชิวหน้าเป็นชิวไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ เอ็กซ์ ดี ก็จะมีชิวหน้าปรับไฟฟ้าได้ถ้าเป็น เอส ดี ปรับไม่ได้นะครับแล้วก็ ต่อกันที่ระบบ เบรกนะครับปั๊มบนนะครับให้มาเป็น Brembo ด้วยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ พร้อมกับก้านเบรกที่ปรับระดับได้ห้าระดับนะครับลูกค้า ตัวนี้ก็แบบปรับเหลี่ยมได้ปรับง่ายนะครับ นี่มีอันนี้หนึ่งคือกว้างสุดนะครับ ถ้าปรับมาที่สี่ ก้านเบรกก็จะเข้ามาใกล้หน่อยนะครับห้าก็ใกล้ยิ่งไปใหญ่นะครับสำหรับคนมือไม่ไม่ยาวนะครับมือสั้นๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าเก่าแต่งไอ้ตัวนี้มาให้ละ ตัวจัดจับยึดโทรศัพท์นะครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันเป็นรถที่แบบเดินทางเนาะ สบายเราก็ใส่โทรศัพท์ได้เลยนำทาง จี พี เอส นะครับทำให้เราขับขี่ปลอดภัยนะครับ
โทรศัพท์
อะไรนะ
โทรศัพท์มีไหม
ไม่มีปะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับก็ล็อกง่ายๆนะครับอยู่แน่นอนนะครับขับหนึ่งร้อยแปดก็ไม่หลุดนะครับเพราะมันอยู่หลังชิวนะฮะถึงว่าอยู่หน้าชิวมันก็หลุดยากครับเพราะว่าตัวนี้แน่นมากๆนะครับ โอเคอยากให้ดูเรือนไมล์กัน ตัวนี้นะครับเลขไมล์นะครับขออนุญาตเปิดไมล์ก่อนนะครับโอ้ยโทษที มันต้องกดแก๊กหนึ่งแล้วก็กดค้างสตาร์ทเนาะ ตัวนี้เลขไมล์อ่ะอยู่ในช่องตัวนี้นะครับ I นะครับก็จะเป็นพวก information นะครับเราก็จะเลื่อนเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งทั้งหมด ห้าหมื่นหกพันสองร้อย ยี่สิบเก้า กิโลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ถ้าถ้าไมล์ไม่แท้ผมต้องปรับไมล์ลงเหลือ สองหมื่น แล้วนะครับลูกค้า การันตีได้เลยรถผม รถร้านผมนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อุณหภูมินะครับภายนอกนะครับตัวนี้เลนส์เนี่ยที่ขึ้นโลเนี่ยคือวิ่งได้น้อยอย่าสตาร์ทเครื่องมันจะขึ้นเป็นจำนวนตัวเลขเลยนะครับว่าวิ่งได้อีกสี่สิบกิโลในขณะที่น้ำมันกระพริบแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างละเอียดนะครับทิปที่ทิปทิปที่หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองกิโลต่อลิตร ที่ หนึ่งร้อยกิโล ต่อลิตรนะครับมันจะมีหนึ่งร้อยกิโลต่อหนึ่งต่อลิตรกับอ่าหนึ่งลิตรต่อ ต่อร้อยกิโลมันสลับกันนะครับลูกค้าแล้วก็ ปรับไปเรื่อยๆก็เป็นทิปที่หนึ่งทิปที่สองอ่ะข้างล่างเนาะ เอ๊ะทิปที่สอง แบบเล็งนะ
อืมโฟกัสแขน
มันจะมีทิปที่สองด้วยอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม ข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะจริงแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น วัดระดับน้ำมันเขาเรียกวัดระดับความร้อนของเครื่องนะครับก็คือ น้ำหล่อเย็นนั่นแหละครับนะฮะแล้วก็กระเถิบเป็นด้านบนจะเป็นเวลาแล้วก็กระเถิบมันที่เป็นรูปปลอกแฮนด์เนี่ยคือ warm grip เนี่ยคืออุ่นมือนะครับไว้ขี่ที่เวลาฝนตกหรือว่าขับขึ้น ภาคเหนือนะฮะไปเชียงใหม่เชียงรายตัวนี้ก็ที่ที่เป็นรูปเบาะก็เป็นเบาะอุ่นนะครับมันจะอุ่นที่ตูดนะครับแล้วก็ปรับกันปรับมาที่ ตัวนี้นะครับนี่รูปมือแล้วเราก็ปรับเลือกระดับความร้อนของมันนะครับร้อนมากจะขึ้นไปที่สามผมลองแล้วนะครับมือแบบโอ้โหร้อนเลยอะร้อนแบบเห็นได้ชัดอะเนี่ยเริ่มอุ่นละนะตรงนี้เริ่มอุ่นละ แล้วก็ เบาะนะครับก็ปรับได้นะครับสามระดับนะครับก็จะอุ่นที่เบาะอุ่นที่ตูดนะครับสำหรับคนคนขี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับที่เป็นรูปชิวขึ้นลงนะครับก็จะปรับระดับชิวนะครับนี่ปรับไฟฟ้าปรับลงนะครับลงสุดนะครับ ก็จะ แบบว่าหน้าเราก็จะโผล่ขึ้นมาอันนี้หน้าโดนลมแน่นอน นะครับแล้วก็ฝนตกหรือว่าขับแรงๆแล้วก็ปรับชิวขึ้นนะครับลมข้ามหัวไปเลยนะครับ แบบว่ามันรู้สึกว่ารถไม่แรงมากถ้าลมมันไม่ได้ปะทะหน้านะครับก็จะขี่สบายๆ เดี๋ยวผมปรับอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันร้อนยาวโอเคปรับเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ เบาะไม่ร้อนไม่อุ่นแล้วก็ด้านด้านซ้ายจะเป็นของความเร็วนะครับเป็นอนาล็อกกับวัดรอบที่เป็นอนาล็อกให้อารมณ์ของ racing มากๆนะครับเวลาบิดมันก็จะขึ้นกระชากนะฮะ รอบมันก็จะตีอย่างนี้เลยครับปุ๊บปุ๊บคันนี้นะครับ engine brake ดีมากเป็นรถที่ไม่มีเกียร์นะครับแต่เป็นเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ ซี ดี ที นะครับก็จะคล้ายๆเกียร์ปกติแต่เราไม่ต้องเข้าเกียร์เองเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็การปิดไมค์นะครับก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับนะฮะทุกอย่างก็จะดับแล้วเขียนว่า see you again นะครับ ก็เท่ดีนะฮะล็อกคอไม่มีกุญแจล็อกคอใช่ป่ะมันจะงงใช่ป่ะ อันนี้มันยังไม่ได้ล็อกใช่ป่ะแล้วก็กดตรงนี้อีกทีเนี่ยล็อกคอแล้วตัวนี้ล็อกคอมันจะมาพร้อมกับ ระบบล็อกพักอ่าเขาเรียกขาตั้งคู่ ลูกค้าจะไม่สามารถดึงรถลงได้หรือว่าโจรเนี่ยจะไม่สามารถลงดึงรถมันจะล็อกพร้อมกันนะครับสองตัวเนี้ย นะฮะแล้วเราปลดล็อกคอแล้วก็กดตัวนี้ ปลดล็อกแหละมีระบบสัญญาณการขโมยนะครับมีเสียงนะครับ อันนี้ park เนาะไว้ปลดล็อกพวกอุปกรณ์ต่างๆตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับลูกค้าจะเปิด ฝาน้ำมันนะครับก็ต้องเปิดสวิตช์กุญแจตรงนี้ก่อนให้ระบบไฟทั้งหมดทำงานนะครับเพราะว่าควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเปิดเบาะนะครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับโช้คสองอันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ U-box เนี่ยสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้หนึ่งใบเลย เนี่ยหมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ full frame แบบนี้นะครับแต่ต้องเก็บแบบนี้นะครับ ต้องวางอย่างนี้มันถึงจะปิดได้นะครับ หนึ่งใบก็พอดีนะครับแต่ถ้าลูกค้าวางอย่างนี้มันปิดไม่ได้เพราะว่ามันออกแบบมาให้วางแบบนอนเนาะอย่างเงี้ยปิดไม่ได้ค้ำนะฮะ เบาะเป็นรอยเลยล่ะ ถ้าเป็นพวก อะไรนะ เอ จี วี พวกยี่ห้อโหดๆก็ร้องไห้เลยนะครับ
บอกเป็น หมวกเป็นรอย
หมวก เออหมวกเป็นรอย
ไม่ใช่
นะครับก็เบาะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เบาะสวยนะครับเพราะมันมีผ้ากระลองเบาะไม่มีลายใดๆคือเจ้าของเก่ารักษามากเจ้าของเก่ามีอายุนิดนึงนะครับสี่สิบกว่าก็ขับรถคงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผมคิดว่า นะฮะ เบาะ ผ้ากำมะหยี่นะครับสีมันนะแต่จริงๆมันเป็น มันเป็นหนังเทียมนะครับมันเป็นหนังนะฮะ หนังเทียมนะครับถ้าหนังแท้จะมีกลิ่นแล้วก็ตีโลโก้ T-Max อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าตรงนี้นะครับยังไม่หมดรายละเอียดของประกับหน้าตัวนี้เป็น ควบคุมความเร็วก็คือ Cruise Control เนาะก็ปรับความเร็วเพิ่มขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้ยกเลิกกดตรงนี้ได้แล้วก็หรือว่าเบรกนะฮะสองอย่างก็คือกดตรงนี้ยกเลิกกับเบรกก็ยกเลิกก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเป็นเบรกมือนะครับ ไว้จอดในทางลาดชันลูกค้าตั้งขาตั้งข้างเนาะ ถ้าไม่ดึงเบรกมือรถไหลทิ่มเลยนะครับในถ้าเป็นทางลาดชันอย่างเช่นจอดบนเขาบนเนินนะครับรถทิ่มเลยนะครับต้องดึงเบรกมือไว้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับโหมดตรงนี้นะครับประกับขวาก็จะมีโหมดเป็นโหมด กดเนี่ยจะเป็น S ก็คือโหมดสปอร์ตนะครับโหมดกดกดโหมดไปทีก็เป็นตัว T ก็ Touring นะครับลูกค้า อ่าแล้วก็ไฟฉุกเฉิน Off Run ดับฉุกเฉินปกตินะครับทั่วไปนะครับการเบรกนะครับปรับเปลี่ยนได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวานะครับตัวนี้ก็เป็นให้มันเป็น Brembo นะครับเป็นปั๊มน้ำมันนะครับนี่เบรกหลังก็จานดิสค่อนข้างใหญ่ปั๊มค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ตัวนี้เลือกพวกเมนูนะฮะ ปังๆก็ปรับพวกชิลพวกดูค่าของตัวรถต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอข้ามตรงนี้ไปก่อนละกัน นะฮะแล้วก็ตรงนี้หุ้ม Kevlar มาให้นะครับของแต่ง กล่องตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ชาร์จไฟ เอ ซี ได้นะครับเป็นปลั๊ก ที่ใช้แบบในรถยนต์นะนะ
นั่งนู้นได้ปะ
ข้างนี้ไม่ได้ไม่ไม่เปิดไม่ได้นะครับทำล็อกไว้นะครับ คนนั่งนะครับคนนั่งตัวนี้นะครับเห็นเขาบอกว่า ตัวนี้ตัวเก่าเนี่ย คนนั่งก็นั่งสบายแต่ มันติดนะครับเวลา เอ้แต่สำหรับผมมานั่งแล้วมันมันก็ นิดนึงอ่ะเนี่ยมันติดตรงเนี้ยโหนกตรงเนี้ย ซึ่งตัวใหม่ห้าร้อยหกสิบอ่ะนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะทำเว้าเว้าเพียวบางลงไปเลยขาตรงน่องเนี้ยมันจะไม่ติดอันนี้มันมีติดนิดนึงอ่ะแต่ถ้านั่งตรงๆเงี้ยไม่ติดว่ะไม่ติดแต่ถ้านั่งอย่างเงี้ยหนีบหนีบเอวเนาะมันจะติดมันจะดันขานิดนึง นะฮะ ตำแหน่งเบาะเนาะคนนั่ง สไลด์ลงไปเลย นะฮะก็จะมีตัวดันตูดทั้งหลังนะครับนั่งสบายมากๆนะครับพร้อมกับชิวด้านหน้าที่เรามาละหน้าเราไม่ต้องปะทะลมขณะที่คนไม่ชอบขี่หมวกกันน็อกไปตลาดอย่างเงี้ยก็สบายๆนะฮะการมาแรงการลมได้สบายๆนะฮะ การควบคุมรถก็ง่ายนะครับผมไปขี่มาประมาณยี่สิบโลผมว่ามัน มันตอบสนองในเรื่องของอัตราเร่งนะครับพอได้นะครับ ไม่ถือว่าแรงมากเพราะว่ามันห้าร้อยสามสิบซีซีสองสูบ สองสูบ อ่าเขาเรียกอะไรสองสูบ Y นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นสกูตเตอร์มันเลยต้องวางวางเสื้อสูบ ด้านลวดหัวหัวลูกสูบที่หนึ่งวางอย่างนี้ลูกสูบที่สองวางอย่างนี้ไม่คล้ายๆสูบนอนเลยนะฮะคล้ายๆสูบนอนเลย องศาต่างๆมันเลยทำให้เครื่องดู smooth นุ่มนะฮะท่อเป็นท่อเดิมนะครับจากโรงงานนะครับมี cat racing มาให้แล้วถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนปลายใส่ปลายแต่งสวยนะฮะแรงขึ้นด้วยนะฮะ อ่า swing arm ด้านหลัง สวยดีเรียบเนียนนะครับไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะครับปั๊มตัวนี้เป็น Nissin นะครับตัวนี้ตัวนี้คือปั๊มเบรกมือเนาะ อ่าปั๊มเบรกปั๊มเบรกมือ ถ้าผมดึงเบรกมือไว้เนี่ยฮะ ผมดึงแล้ว อืมผมดึงไว้แหละ ขยับยังไงก็ไม่ไปนะครับปั๊มตัวนี้ล็อกแล้วทำงานแล้วปลดเบรกมือออกนะฮะ ตัวนี้ปั๊มเบรกนะครับด้านหลังนะครับเป็นปั๊มปั๊มจริงเนาะ ก็เป็นหนึ่งลูกสูบนะครับลูกสูบดอกใหญ่มากๆนะครับก็เอาอยู่แน่นอนจานก็จานหลังนะครับจะไม่เห็นนะครับในรถหลายๆรุ่นจะไม่เห็นว่ามันจะให้มาใหญ่ขนาดนี้นะครับตัวนี้ก็ให้ความสำคัญกับเบรกหลังค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามันเป็นรถออโต้เนาะในเรื่องของ Engine Brake มันจะไม่ดีเท่ารถเกียร์ที่เขาใช้ Engine Brake ในการเบรกนะฮะก็จะให้เบรกข้างหน้าสอง สองเบรกหลังหนึ่งเบรกขนาดใหญ่นะครับล้อนะครับก็ ด้านหลังก็เก็บสีมาแล้วนะครับเป็นสีทองเป็นล้อของ Yamaha นะ ยางด้านหลังนะครับมันจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง Michelin ผมจัดการเปลี่ยนมาให้ลูกค้าแล้วนะครับเพราะว่ายางหลังมันหมดนะฮะ เปลี่ยนไปเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบ สิบห้าขอบเท่ากันนะครับปียางนะครับปีสองพันยี่สิบสัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ Michelin ก็ ผมว่ามันเป็นเกรดที่เทียบเท่ากับ Pirelli เลยล่ะนะฮะเพราะว่าเส้นนี้ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท นะฮะเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วฮะ ไฟท้ายด้านหลังเป็น แอล อี ดี นะฮะ กุญแจอยู่ไกลนะครับ ไกลกว่าหนึ่งเมตรก็ไม่ได้แหละ เท่ากับว่าลูกค้า เก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าแล้วเดินออกไปนอกจากตัวรถหนึ่งเมตรรถก็สตาร์ทไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะไฟด้านหลังนะครับ แอล อี ดี สวยงามนะครับผมเบรกให้ดู นะฮะเบรกหลังนะครับติดหมดนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับเป็นไงติดหมดนะครับ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ บางคนท้ายเดิมนะครับแล้วก็ ตัวนี้ระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับเหมือน Harley Davidson นะครับหรือว่า รถรุ่นอื่นๆที่ใช้สายพานก็มันจะให้อารมณ์ค่อนข้างนุ่มนะครับไม่มีเสียงของโซ่ที่ดังปุ๊บฟับปุ๊บฟับนะครับตัวนี้ก็จะ soft ลงเรื่องของเสียงและระบบความนุ่มนะครับการบิดและเร่งต่างๆก็อัดกระแทกคันเร่งได้เลยนะครับรถไม่กระชากมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าเป็นเกียร์ ดี ดี ที เหมือนพวก เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับซึ่งแต่แต่ T-Max ตัวนี้มันไม่มีเกียร์มือมาให้ไม่มี Paddle Shift มาให้นะครับ ซึ่ง เอ ดี วี เอ็กซ์ เอ ดี วี มีนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของสีต่างๆสีเดิมทุกชิ้นนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ รับประกันสี ตัวถัง การพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้รถหายใดๆนะครับเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับหน้าสิบแปดใสๆนะครับพวกนี้นะที่ผมพูดมาไม่มีนะครับถ้ามียินดีคืนเงินเต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเลขไมล์ปลอมนะครับเลขไมล์แท้ทุกคัน โอเคก็ กุญแจนะฮะ หนึ่งดอกอยู่แล้วนะครับจากศูนย์แล้วก็มีดอกที่ขันไว้ไว้เวลาแบตหมดนะครับอีกดอกอีกดอกหนึ่งนะฮะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกันก่อนดีกว่า เสียงสตาร์ทเสร็จเดินนุ่มๆ smooth smooth นะครับเสียงแบบคล้ายๆสี่สูบผมว่ามันคล้ายๆสี่สูบ นะ นะ ล้อลอยเยอะนะครับไม่ใช่ล้อไม่ลอยเยอะแบบพุ่งออกไปโน่นนะ ประมาณนี้นะครับ หกพัน รอบนะครับประมาณ หกพัน รอบที่ผมบิดไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็สะใจดีมันดีนะฮะเร่งติดมือนะครับ ห้าร้อยสามสิบซีซีนะครับ ติดมือแน่นอนนะครับขออนุญาตปิดนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมชอบไม่บอกว่า see you again นะฮะเจอกันในรอบหน้า โอเคตัวนี้ก็ ขอสนนราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเงินสดคุยกันได้นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ จัดไฟแนนซ์เนาะลูกค้าใช้เงินออกรถมีสอง rate นะครับ rate แรก อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะฮะ ผ่อนนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย โทษที เจ็ด เจ็ดพันสามร้อยสิบหก บาทนะครับสี่ปีหรือว่าสี่สิบแปดงวดฮะในเรทที่สองนะครับลูกค้า อ่าไม่ต้องมีเครดิตนะครับก็ออกได้นะครับแต่อย่าติดเครดิตบูโรอย่างเดียวเรทที่สองนะครับออกรถอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผ่อนจะเหลืออยู่ที่ หกพันหกร้อย เจ็ดสิบสี่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ สี่ปีผมว่ามันน่าใช้ ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับแต่ถ้าต้องดาวเยอะนิดนึงนะฮะดาวเกือบ ห้าหมื่น โอเคก็ ขอจบไลฟ์สด
เป็นเปรียบเทียบมือหนึ่งให้ลูกค้าดู
ยังมือหนึ่งเนาะมือหนึ่ง
ดาวขั้นต่ำ
มือหนึ่งเนาะมือหนึ่งเนาะรุ่นนี้เพิ่งไปดูมา เงินสดอยู่ที่ ห้าแสนหก
หกหมื่นสามพัน
ฮะ
ห้าหกสาม
ห้าหกสามเนาะก็เป็นตัว ท็อปใช่ปะตัวท็อปของเขา อันนี้ไม่แน่ใจประมาณห้าหกแล้วกันห้าแสนหกออกรถอยู่ประมาณแสนหนึ่ง
แปดหมื่นแปด
แปดหมื่นแปด แปดหมื่นแปดผ่อนประมาณ
เก้าพันกว่าบาท
เก้าพันกว่าบาท หกปี เนาะหกปีนะฮะ
ห้าปีหรือหกปี
ผ่อนยาวกว่านะครับผ่อนแพงกว่าออกรถแพงกว่านะครับก็ลองชั่งดูครับว่ารถ T-Max ตัวเนี้ยมือสองเนี่ยยังน่าเล่นอยู่ไหม ในราคาเท่านี้แล้วก็ประหยัดไปเกือบ เกือบสามแสนนะฮะ เกือบสามแสนก็สองแสนกลางๆแล้วกันนะฮะก็ ใครหาอยู่ลองมาดูรถตัวจริงกันได้นะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ส่งรถฟรีทั่วประเทศจัดไฟแนนซ์ฟรี ทั่วประเทศไม่มีค่าจัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ก็จองโอนจองเข้ามาก่อนผมจองแค่ สองพัน นะครับยื่นไม่ผ่านในกรณีที่ไม่ใช่เครดิตบูโรนะครับผมคืนจอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณีนะครับโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับเจ้า Yamaha T-Max ห้าสามศูนย์นะครับไม่มีมาบ่อยแน่นอนคันนี้ผมคงไม่ได้มีโอกาสที่จะไลฟ์ในคันที่สองที่สามเรื่อยๆนะครับไม่ได้เหมือนพวก แซด สามร้อย ซี บี สามร้อย นะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ